ช่วงนี้ IT Refresh นะครับ นายต๊อบวุฒินันท์จะพาไปดูผลงานของนักศึกษาไทย ที่สามารถประดิษฐ์กล้องไร้สายได้ กล้องไร้สาย สามจี มันดียังไง ก็จะสามารถต่อภาพและเสียงครับ เข้ามาถึงมือถือของท่านได้ และพอทำได้แบบนี้ก็สามารถไปประยุกต์ใช้ในงานด้านต่างๆ โดยเฉพาะด้านของการกู้ภัยได้เช่นเดียวกัน ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับที่นักศึกษาไทยมีความรู้มีความสามารถ แต่ว่าผลงานของเขาจะน่าสนใจขนาดไหน ติดตามได้ในช่วงนี้เลยครับ IT Refresh
อาจารย์ครับเนี่ยแหละครับห้องปฏิบัติการหรือว่าห้องทดลองของเด็กอาชีวะที่ทุกคนจะต้องมาลงมือปฏิบัติกันที่นี่จริงๆอะฮะ
ใช่แล้วครับ ห้องนี้ก็คือเป็นห้องทดลองของทางวิทยาลัยวิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชูทิศนะครับ
ครับ
เป็นห้องที่นักเรียนนักศึกษาทุกคนจะต้องมาลงปฏิบัติกันที่นี่ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันจริงแล้วนะครับ
อืม ครับเอออยากรู้แล้วเชียวว่าเจ้ากล้องที่มีความสามารถพิเศษที่เป็นไร้สายที่อาจารย์บอกว่าเป็นทั้งไร้สายที่รองรับทั้ง สามจี สี่จี ในเมืองไทยเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง
งั้นเรามาชมกันเลยครับนี่ครับนี่คือเป็นผลงานของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชูทิศนะครับ
หลักการที่ทำไอ้นี่ชิ้นนี้ขึ้นมาก็ก็คือว่ามันมีเหตุข่าว ที่สามารถที่แบบเข้าไปถึงไม่ได้ฮะก็คือเลยต้องทำไอ้ตัวกล้องนี้ออกมาติดไว้ในที่เป็นมุมอับ
อ๋อ คือหมายถึง
หรือว่าที่ที่เราไปด้วยไม่ได้กู้ภัยก็ได้
ก็ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ติดรถตำรวจอะไรได้หมดเลยครับบันทึกเหตุการณ์ได้หมดเลย
แต่การทำงานของไอ้เจ้าเครื่องที่ว่าเนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้างครับน้องโอ
อ๋อก็มีกล้อง สามจี นะครับที่เป็นไร้สายแล้วก็เป็นเราเตอร์ สามจี
เราเตอร์ สามจี นี่คือว่าจะต้องติดกับเจ้าตัวกล้องไปด้วยหรือเปล่า
อ๋อเอาไปด้วยนะครับ อ่าไอตัว สามจี ตัวเนี้ยจะอยู่บันทึกอยู่ที่บ้านก็ได้
อืม
หรืออยู่ ที่รถกับที่รถก็ได้ครับได้หมดนี่ครับเป็นโปรแกรมแอปพลิเคชันชื่อชื่อ
ครับ
EDView ครับใช้ได้หมดทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iPhone ทั่วไปตอนนี้เนี่ย
อ๋อนี่เลย
เราถ้าสมมุติเราเชื่อมต่อกับไอตัวกล้องนี้เราเซตระบบเรียบร้อยแล้วนะครับกับเราเตอร์
สิ่งที่ไม่ธรรมดาก็คือเรามาประยุกต์ระบบข้างในเราเตอร์เนี่ย
ใช่ครับเรา เราสามารถประยุกต์ระบบและคนภายนอกไม่สามารถเข้ามาดูไอ้ที่เราติดตั้งได้นะครับเพราะเราก็มีระบบปฏิบัติการคือป้องกันไว้
อ๋อ มี security ที่แบบว่าป้องกันล็อกไว้แน่นแน่นหนาหนาแน่นเลยใช่ไหมเนี่ยอ๋ออย่างนี้พูดถึงว่าการลงทุนหน่วยงานที่จะเอาไปใช้เนี่ยเขาจะต้องคิดหนักแหละครับในการใช้ตัวหนึ่งมันใช้งบประมาณเท่าไหร่ที่นี่มีขายหรือยังเจ้าเราเตอร์มีขายหรือยังอะฮะตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยมีขายในประเทศไทยแล้วแต่ว่าราคาอุปกรณ์บางตัวก็ยังค่อนข้างสูงอยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างเช่นเราเตอร์เนี่ยตัวหนึ่งก็ตกประมาณ
อืม
ห้าพัน บาทนะครับแต่ถ้าเกิดอีกหน่อยมีการพัฒนาหรือได้รับความร่วมมือจากต่างประเทศ
อ๋อ
มีการนำเข้าสินค้าเข้ามาในราคาถูกเนี่ยก็จะทำให้งบประมาณของเราที่ใช้เนี่ย
อืม
ถูกลงตามไปด้วย
ดูคุณภาพแล้วเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเลยนะฮะ
ครับ
สามารถจะ login มีข้อจำกัดไหมว่าเวลา login เนี่ยจะต้องไป login ได้หนึ่งเครื่องเท่านั้นสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่องเจ้านี่หนึ่งเครื่องหรือว่าจะต้องไล่ไม่จำกัดเลยสิบเครื่องแต่ว่าจะต้องใส่ password
ก็คือข้อจำกัดของเราเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ ก็คือไม่จำกัดทุกเครื่องฮะแต่ต้องมี password ครับ
ต้องมี password เลยใช่ไหมครับไม่จำกัดเลย มันอัดวิดีโอได้ด้วย
ได้ด้วยครับ
อืม
อีกอย่างถ้าสมมุติเราเจออะไรที่น่าสงสัยนะครับ เราสามารถแคปภาพไว้ด้วยได้ครับ
แคปภาพเป็นแบบ capture ภาพเก็บเป็นภาพนิ่งได้ด้วย
ใช่ครับ สมมติ ได้ครับ สมมติคนนี้น่าสงสัยหรือยังไงที่เขาไปทำอะไรมา
อืม
ที่แบบหนีตำรวจหรือทำผิดกฎหมายมาเราสามารถแคปภาพไว้เลยครับ
ครับ โอ้โห แคปภาพได้ด้วย แล้วก็อัดเป็นวิดีโอไว้ด้วย
ใช่ครับ
Android ในมือถือก็สามารถที่จะ
อัดได้เหมือนกัน
อัดได้เหมือนกันเลยอ๋อแต่ว่าก็คือใช้แอปพลิเคชันเจ้าตัวชื่อว่าอะไรเนี่ย
ใช่ครับเนี่ยครับ EDMax ครับ
EDMax
แต่ถ้าเป็นแอปพลิเคชันในแอปพลิเคชันมันก็ชื่อ EDView
EDView EDMax นี่ก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่ดูในการเซตค่าใช่ไหมส่วน EDView นี่ก็คือ
ก็คือเอาไว้ดูไลฟ์สดเลยครับ
เอาไว้ เอาไว้ดู อ๋อ โอ้โหครับ ความสามารถนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ใช่ครับ
ข้อดีของมันเนี่ยมีเยอะจริงๆเลยนะครับเนี่ย
โอ้เยอะมากครับ
สามารถจะมองเนี่ยใครดูทำเดินไปไหนทำอะไรอยู่ที่ไหน
เห็นไหมครับนี่ก็คือมันสามารถดูได้เรียลไทม์ตลอดเลย
อืม
เห็นไหมครับ
เอ๊ะ แล้วแล้วนี่นี่ใครมาทำอะไรที่รถผมอะครับเนี่ย
อ้าวรถพี่เหรอครับ
ใช่ครับเนี่ยเนี่ยผมจอดไว้อยู่ข้างหน้าหน้าโรงเรียนนะฮะ
ผมว่ามันเริ่มผิดปกติแล้วครับเนี่ยเราควรไปดูที่สถานที่จริงกันเลยดี
อ๋อ งั้นเดี๋ยว
อุ้ย
กว่านะครับเนี่ย
ผมจะแคปภาพไว้ก่อนเลยแล้วกันครับ
แคปภาพเอาวิดีโอด้วยนะครับ
ได้ได้โอ
ได้ครับ
นะครับ
แคปไปเลยครับ
อาจารย์พาไปหาตำรวจด้วย
ป้าป่ะป่ะ
ไปครับ เดี๋ยวไปตรงสถานที่เกิดเหตุเลยไปเลยครับอาจารย์ครับนำเลยครับ